สวัสดีครับ TT ทินครับผมวันนี้ผมมากับตัวตึงค่ายเขียวครับกับ King of Kawasaki นะครับ
นี่คันแรกเลยเปิดด้วย H2
ในงานสนามคลองห้าสายบันเทิงแข่งจริงเสียงจริงไม่กองเสียงครับไปดูกันเลยนะในรอบต้นกลางปลายนะครับว่าใครจะแรงที่สุดในรุ่น King of Kawa นะครับไปดูกันนะครับมีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับวันนี้
เราจะเดินดูนะครับ อันนี้เป็น Z เก้าร้อย ชิงกับ H2 สวยมาก โอ้จอดรออยู่คนเดียวเลย
ใช่จะถามอยู่รถจอดไหนเนี่ย
รถจอดอยู่ด้านหน้าเด่นนั่นอ่ะ
ไม่มาจอดนี่
ได้ได้เดี๋ยวเข้ามาครับ
ครับผม
เออ ครับพี่ ไหนวะ ข้าบาร์บี้
So, I did a night eye.
เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกาศ นี่คันแรกเลยเปิดด้วย H2 จากกำลังไป
สองครับ
ขออภัยครับ King of Kawa ครับ Kawasaki H2 ครับรถของ บอล ขับโดย เซินปออาทองครับรอบ ใส่เกียร์ไม่เข้า
เก้าจุดเจ็ด หลุดปลายเส้น มาดูกัน เก้าจุดเจ็ด ได้ ของอาจารย์ อาจารย์หนุ่ม เก้าจุดเก้าจุดสอง และก็ร้อยของหมีโปโลครับ ก่อนได้เป็นแชมป์นะครับได้เก้าจุดเก้า สวัสดีคนดูนะครับผมมามาคนดูนะครับขอไปด้วยขอไป
สาม
ถ่ายต่อ ทัน จะสิบก่อนก็ได้ ไปเก็บ เอส เก้าร้อย ผ่าน สิบ แต่สิบได้ สองพันสิบหกนะครับ พี เอส สองพันแปด ขาแดง จาก B ได้สิบเอ็ด A ได้สิบสองนะครับ A ได้เท่าไหร่ สิบจุดสี่ แน่สำนัก ที ที นะ ร้อย แท็ก A เวลาดีกว่าแน่นอน เก้าจุดแปดอ้าวแรงนะเนี่ย บีได้เท่าไหร่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ ได้เท่าไหร่ เก้า เก้าจุดเก้า Z หกห้าศูนย์ Z สิบ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครับยังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวของช่องมาตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งนะครับ เอ แซวิ่งดีเนี่ย สิบสองจุดสี่สี่เก้า เอสได้สิบสามจุดสอง กับ ninja สี่ร้อยครับ A ได้ Drag A ได้ สิบจุดเก้า Drag A ได้สิบ ของ เก้าร้อย สิบจุดหกนะ แล้วเราได้สิบต้นแล้วเก่งได้สิบจุดห้าไม่ต่างกันมาก ดู ใจ มวยจบไปแล้วรอบ ต่อไปเซิร์ฟปอนะ รันที่สาม เวลาที่ดีที่สุดคือตอนซ้อมนะครับที่มาวิ่งกันได้ เก้า สาม แน่นอน เป็นเซิร์ฟปอ อ่างทองนะครับ เก้าจุดเก้านะครับ H2 ได้ เก้าเท่าไหร่ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปดเจ็ดเก้า นี่แรงๆนะครับ นี่เป็นรถของคุณ โลกครับ ดูกันได้เท่าไหร่ แปดเก้าร้อยนะครับแปดสามเก้า นี่ก็ดูครับ พัน ห้าร้อยนะครับ นี่อยู่ในรถของ King of Kawasaki สิบจุดสอง ปกติได้เก้าจุดเก้า น่าจะ มาแรงต่อ ต่อครับ สุดท้ายได้ เอ่อเท่าไหร่ รอแป๊บหนึ่งสิบจุดสามไม่ผ่านไม่ผ่าน พลาดครับ เลย เจ็ดจุดหก เอารอบเต็มลำครับ นี่ก็สองพัน
เขายังออกไม่เป็นเลยเขาบอกว่าออกได้เลยไหม
สิบเอ็ดจุดหนึ่งครับ
ในรุ่น King of Kawa นะครับก็ได้จบไปแล้วนะครับ สรุปกันเลยนะครับ คันที่ได้ที่หนึ่งนะครับก็คือ Kawasaki H2 นะครับ คันที่ สอง ก็คือ Zx สิบ สีส้มนะครับ แล้วก็คันที่สามนะคันที่ สาม ขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีข้อมูลนะครับ คลิปนี้ถ้าคุณชอบแนวแข่งรถในสนามแบบนี้นะครับ กดติดตามช่อง TT ทินเลยนะครับ ขอบคุณคนดูนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ